สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้นำวัตถุมงคล มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ มีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีดหั่นหมากยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ เก่าบ้านๆเก่าเดิมๆนะคะ เก่าธรรมชาติ เฉพาะใบก็สี่นิ้วครึ่ง รวมด้ามและฝักเจ็ดนิ้วกว่าๆนะคะ เก่าเดิมๆเก่าบ้านๆ รวมด้ามและฝักเจ็ดนิ้วกว่าๆ กลั่นแน่นนะคะ เป็นมีดหั่นหมากยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสวรรค์นครสวรรค์นะคะ เฉพาะใบก็สี่นิ้ว ครึ่งรวมด้ามฝักเจ็ดนิ้วกว่าๆ ผ่านเข้ามาชมแล้วก็ สนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อยากทักทายก็ทักทายกันเข้ามาได้เลย หรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ